สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Freestyle by มดแดงนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บผักหวานบ้านกันนะคะ สภาพอากาศช่วงนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ ทำให้ยอดผักหวานเนี่ยขึ้นน้อย แล้วก็ไม่อวบอิ่มเท่าไหร่ แต่ก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วไปเก็บกันเลยดีกว่า
ดูค่ะดูดูครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก ไหนล่ะ <laughs> ยอดมันอยู่ไหน
มันแก่แล้วต้นนี้ อืมข้างในดู
ดูครั้งแรก
ดูดูดู แก่มาก แก่มาก
ก็ยอดมันงั้นไง
ดูนะคะ เก็บผักหวานครั้งแรกจ้า กินอะไรมันก่อน กินอะไรมัน
นี่ไง ยอดข้างบนนี่ไง
อ๋อดูเหมือนเยอะเนาะ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะแปลว่าได้นะ
ความแตกต่างระหว่างผักหวานบ้านกับผักหวานป่านะคะ ก็คือผักหวานบ้านเนี่ยจะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ผักหวานป่าจะสามารถเก็บได้แค่ช่วงปลายฤดูหนาวถึงต้นฤดูฝนเท่านั้นเองนะคะ ผักหวานเนี่ยถือว่าเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะชอบกินนะคะ เพราะว่าเป็นผักที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อย แล้วก็สามารถที่จะนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเมนูแกงนะคะ ก็จะเป็นแกงผักหวานใส่ไก่ ใส่กระดูกหมู หรือว่าใส่ไข่มดแดงอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเมนูผัดนะคะ ก็คือผักหวานผัดหมูสับ ผักหวานผัดน้ำมันหอย ผักหวานผัดไข่เป็นต้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะกินเมนูไหนเราก็อ่ะจัดได้เลยตามใจชอบนะคะ ก็ทุกคนก็เก็บหมดแล้วนะคะ เราก็กลับกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โห เยอะมาก ดูพรสุดาก่อน <laughs> นี่
เดี๋ยวขออนุญาตไปแกงใส่ไข่มดแดงก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ